มีคุณสมบัติเนี่ยนะครับสมัครได้แต่เป็นได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
มันมีแนวทางปฏิบัติความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนอะและผมเองก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะตะแบงง่ายยากเลยแต่ความเป็นจริงมันเป็นหน้าที่ของกกตนะ
อืม
อ๋อ
นะครับก็คือหมายความว่า ทางกกตเนี่ย นะครับปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ชาวบ้านแถวนั้นนะเขาบอกว่าเขาฟ้องได้ไหมเพราะว่า งบประมาณเลือกตั้งเท่าไหร่เนี่ยแล้วไม่บอกก่อนว่าเลือกตั้งแล้วคนนี้เป็นไม่ได้ถ้าบอกเป็นเขาจะได้ไม่เลือก เออ
คือสำคัญที่สุดคือพรรคการเมืองไปส่งเขาได้ยังไง
เออ
และนี่หัวหน้าพรรคการเมือง
อืม
ออกมาเรียงตัวเลย
นะครับ ครอบครัวของหัวหน้าพรรคการเมือง
เออ
นะครับต่างก็ลงเข้าไปในพื้นที่
เออ
ไปการันตีให้สับเสร็จ
อืม
เออ
ใช
และพอ่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณจะตะแบงกันไปถึงไหน
เออ
อืม
ลองดูนะครับกระทรวงมหาดไทยดูลองไปเช็คกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
เออ
หรือว่าเทียบเคียงคดีที่ขึ้นศาลอาญาทุจริต
อืม
นะครับคดีที่ปปชชี้มาเนี่ย
อืม
อืม
นะครับมันยุติการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วเขาไม่ต้องชี้ซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนละประเด็นกับการมีคุณสมบัติกับการเป็นผู้สมัครกับผู้ที่จะเป็น
อืม
อืม
อืม จริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรหน่อยถูกไหมคะ อย่างน้อยขอโทษ เราคงจะไปคาดหวังถึงขั้นว่าจะให้เขาแสดงสปิริตลาออกอะไรเราก็คงจะไม่ได้เห็นอยู่แล้ว แต่คำขอโทษก็ไม่เห็นมีไหมคะ ที่ส่งคนมีมลทินแบบนี้มาให้ประชาชนเลือก
ไม่มีมีดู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 พระภูมิต่ำยังบอกเลยโอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นก็เป็นได้เอาเฮ้ยอะไรวะเออ
คือนี่เป็นความผิดพลาดคนเราเวลาที่มันพลาดเนี่ย
เออ เออ
มันก็พลาดตลอด
อ่า
อ
นะครับความจริงก็เหยียบเปลือกกล้วยกันเพิ่งเหยียบมาหยกๆนะ
ืม
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> เพิ่งเหยียบเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีเพิ่งเหยียบหยกๆพอไปนายกอบจก็เปลือกกล้วยอีกแล้ว
เออเออ เอาละเออเนี่ย
อาจจะเปลี่ยนจากกล้วยหอมมาเป็นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นเนี่ย
เออ
อืม แต่เขาคงจะไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆใช่ไหมคะ
ปัญหาว่าเขาเคยมีไหมล่ะ
เออ
อืม
คือปัญหาว่าเราไปเรียกร้องหาความรับผิดชอบปัญหาว่าเขาเคยมีไหมความรับผิดชอบแต่
อืม อืม
อืม
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพื่อชี้ให้เห็นว่าการใช้อำนาจที่มันไม่ถูกต้อง คือหลักเกณฑ์เนี่ยพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
อ่าเนี่ย
พรรคมีหน้าที่ในการคัดกรองประชาชน
อืม
อันนี้คุณก็ต้องรู้ที่คุณก็ต้องตรวจเนี่ยนะครับว่า ต้องคดีอะไร
อืม
อืม
นะครับถูกดำเนินคดีอะไรและที่สำคัญคุณก็ต้องรู้มือกฎหมายเต็มกันไปหมดพรรค
อืม
อือฮึ
นะครับว่า มีคุณสมบัติเนี่ยนะครับสมัครได้แต่เป็นได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
มันมีแนวทางปฏิบัติความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนอะ
อืม
และผมเองก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยอย่าตะแบงง่ายยากเลย
เออ
นะครับคือหมายความว่า วิ่งได้ใช่ไหม
เออวิ่งได้
วิ่งได้ใช่ไหม
วิ่งได้เขาก็เขาบอกเสรีไงแล้วที่แน่กันนั้นนะ
อ่า
นี่ บิ๊กแจ๊สของผมเนี่ยไข้ขึ้นแน่เขาบอกเอ๊ะบิ๊กแจ๊สไม่ร้องเลยเนี่ย มีดีลับหรือเปล่า
อืม
อ่ามึงต้องร้องแล้วเพราะมันตายแน่อยู่แล้วมึงไม่ร้องอ่ะ
คือคือ
เออ
ผมฟังดูวันที่เขาแถลงเนี่ยนะ
อ่า
คือเรื่องที่ก่อนการเลือกตั้งเขามีเรื่องที่ร้องไปแล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าวันที่จัดเลี้ยง
อ่า
นะครับที่อดีตนายกทักษิณไป และเรื่องอื่นๆเนี่ยมันร้องกันไปก่อนแต่
อืม
อ๋อ
ทีนี้เขาก็แข่งขันว่าเมื่อการแข่งขันจบแล้วเขาจะไม่ร้องเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
แต่ความเป็นจริงมันเป็นหน้าที่ของกกตนะ
อ๋อ
นะครับก็คือหมายความว่า ทางกกตเนี่ย นะครับปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
คือความจริงเขาต้องเตือนประชาชนนะ
อืม
ตอนผมเนี่ยยังเตือนเลยคุณสดศรี สัจยธรรมขนาดนั้นเนี่ยบอกว่าต้องให้คุณจตุพรออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นปัญหานะ
เออ
แต่ว่าศาลเวลานั้นก็บอกว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของคุณสดศรี
อืม
เออ
แต่สุดท้ายเอาเรื่องความคิดเห็นนะครับมาเอาให้ผมพ้นจากการเป็นผู้แทน
เออ